และโครงสร้างมันก็สามารถแตกตัวเป็นไอออนได้ มันมีข่าวอยู่ในประเทศไทยช่วงหนึ่งเลยที่คนไทยที่แบบ ที่รัฐบาลออกมาแบนพาราควอตไม่ให้เกษตรกรใช้ มันจะมีข่าวดังๆอยู่ช่วงหนึ่งเลยเนี่ยพาราควอต จำไว้นะลูกโครงสร้างไหนที่มันมีพวกเบนซีนมีอะโรเมติกพวกเนี้ย จะเป็นสารที่ไม่ค่อยดีกับมนุษย์ทั้งนั้น ซะส่วนใหญ่เลยเพราะว่าเบนซีนเนี่ยมันเป็นไงลูกมันเป็นสารก่อมะเร็ง โอเคไหมดังนั้นโครงสร้างไหนที่มีแบบเบนซีนเยอะๆเนี่ย จะไม่ค่อยดีมาก โอเคนะอ้าวไปต่อกันในเรื่องของไบโอดีเซลไบโอดีเซลน่าจะเคยได้ยินนะไบโอดีเซลเป็นไงลูก
น้ำมัน
เป็นน้ำมันเป็นพลังงานทดแทนใช่ไหมที่เรามีการใช้จากพวกน้ำมันที่มันแบบเป็นไงน้ำมันที่เราใช้แล้วใช้ซ้ำแบบทอดแล้วทอดอีกทอดจนดำเอามาใช้ถูกต้องไหมลูกเป็นไงลูกไบโอดีเซลเขาจะเป็นสารพวกเอสเทอร์ลูกซึ่งได้ปริยาจาก transesterification ปกติครูอายสอนเราคือ esterification ใช่ไหม transesterification คืออะไร transesterification คือชื่อเฉพาะของปฏิกิริยาระหว่างไขมันและก็น้ำมันไขมันและน้ำมันเนี่ยเป็นสารในกลุ่มไตรกลีเซอไรด์ลูก ดังนั้นพวกไตรกลีเซอไรด์เนี่ยมาทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์ จะให้เอสเทอร์บวกกลีเซอรอลเป็น product เห็นไหมลูกแบบนี้แหละลูกเขาจะเรียกว่า transesterification ก็คือไตรกลีเซอไรด์ทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์ได้เอสเทอร์บวกกับกลีเซอรอลโดยปฏิกิริยานี้จะต้องมีตัวเร่งด้วยซึ่งตัวเร่งจะเป็นฝั่งกรดหรือฝั่งเบสก็ได้ หนูว่าสารเคมีในโลกเรามีเยอะไหม มีเยอะไหมสารเคมีบนโลกเรา
เยอะ
แล้วนักเคมีจะต้องจำได้ทุกสารไหม
ไม่
ไม่แต่เขาจะชอบจำ keyword ของมันจำลักษณะพิเศษของมันถ้าหนูเห็นพวกตัว E เมื่อไหร่นะหนูจำไว้เลยนะลูกว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับพวกไขมันและก็น้ำมัน
ไขมัน
โอเคไหมเป็นลักษณะเด่นชัดของพวกสารจำพวกแบบไขมันและน้ำมันเลยที่โครงสร้างจากคล้ายๆตัว E โอเคไหมไม่เกี่ยวข้องกับความยาวนะแต่มันจะคล้ายๆตัว E เนี่ยมันจะมียาวไปเรื่อยๆก็มี โอเคเอาไปต่ออันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้วเป็นสารอินทรีย์ที่เป็นพวกของเหลวลูกอย่างเช่นแนะนำก็คือเช่นเฮกเซนลูกเฮกเซนเป็นตัวทำละลายที่ไม่มีขั้วจุดเดือดต่ำระเหยง่าย ส่วนใหญ่จะใช้ในการสกัดหรือล้างไขมัน หรือสกัดสารออกจากสมุนไพร จำหลักการได้ไหมลูกสารไหนจะละลายรวมกับสารไหน สารไหนไม่ละลายรวมกับสารไหนเป็นไปตามกฎที่ชื่อว่า ชื่อว่าอะไร
Like deserves like.
Like dissolve like like dissolve like กล่าวไว้ว่าไงลูก
สารที่เหมือนกัน ละลายในสารที่ตัวเดียวกันอะ
สารที่ตัวเดียว สภาพสารที่มีสภาพขั้วเหมือนหรือใกล้เคียงกันจะละลายรวมกันได้ถูกต้องไหมลูกโอเคแล้วทำไมครูอายถึงบอกว่าเขาใช้ในการสกัดหรือล้างไขมันล่ะเพราะอะไร จำได้ไหมลูก
เพราะเป็นสารไม่มีขั้ว
เพราะมันเป็นสารไม่มีขั้วเหมือนกันดังนั้นเวลาเรา synthesis สารหรือเราสังเคราะห์สารมาเนี่ยบางทีมันยังไม่บริสุทธิ์มันยังมีทั้งส่วนที่มีขั้วกับไม่มีขั้วอยู่ด้วยกันเราอยากได้ส่วนที่ไม่มีขั้วเพียวๆหรือสารสมุนไพรของเราเนี่ยเป็นสารไม่มีขั้วเนี่ยเราจะต้องใช้เฮกเซนเป็นตัว ส่วนใหญ่จะนิยมใช้เฮกเซนเป็นตัวที่สกัดออกมาเพื่อดึงมันออกมาอยู่ในฝั่งที่ไม่มีขั้วโอเคไหมจะได้รวมไปอยู่ในเฮกเซนได้เนี่ย แบบนี้ไอ้การตั้งแบบนี้ลูกเขาจะเรียกว่าการตั้ง reflux reflux ก็ได้ Soxhlet ก็ได้คือมันเป็นการเอาไปไงลูกสารที่เราต้องการสกัดเนี่ยวนกันไปต้มจนเดือดให้มันระเหยไประเหยเสร็จก็ควบแน่นกลับมาวนๆกันไปอย่างเงี้ย สารสกัดหนูก็จะค่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆปฏิกิริยาก็ค่อยๆทำขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายหนูก็จะได้สาร product ของหนูออกมาเช่นอยากจะสกัด แบบว่า ชาอยากสกัดแบบอะไรนะสารคาเฟอีนจากชาอะไรเงี้ยเราก็จะตั้ง reaction อย่างเงี้ยวนไป โอเคนะอ้าวต่อไปลูกแอซิโตน แอซิโตนเป็นตัวทำละลายที่มีขั้วน้อยเหมือนกันแต่จุดเด่นของแอซิโตนจำไว้เลยคือระเหยง่ายลูกนิยมใช้เป็นตัวทำละลายและการล้างเครื่องแก้วในห้องปฏิบัติการ ครูอายนิยมมากแอซิโตนเนี่ยใครเป็นเด็กวิทย์เนี่ยเรียกว่าถือแอซิโตนติดตัวเลยก็ได้เพราะเวลาล้างเครื่องแก้วเสร็จเนี่ยบางทีเราล้างเครื่องแก้วเสร็จใช่ไหมเราล้างด้วยน้ำใช่ไหมลูกมันอาจจะต้องรอนานเป็นครึ่งชั่วโมงเนี่ยแต่เราต้องไปทำแลบต่อแหละเราจะเอาเครื่องแก้วเนี่ยฉีดแอซิโตนลงไปลูกปึ๊บปึ๊บปึ๊บกลิ้งกลิ้งกลิ้งและเทแอซิโตนออกแค่ไม่ถึง5นาทีเครื่องแก้วเราก็จะแห้งแล้วมันพาน้ำออกไปด้วยเลยดังนั้นแอซิโตนเนี่ยเป็นตัวทำละลายที่ระเหยง่ายมากเลยนิยมเอามาใช้ล้างพวกเครื่องแก้วในห้องปฏิบัติการ และสุดท้ายก็คือเมทานอลเมทานอลเป็นตัวทำละลายมีขั้ว ดังนั้นเป็นไงลูกครูอายบอกแล้วหลักการ like dissolve like ถ้าสารเรามีขั้วตัวทำละลายเราก็ต้องมีขั้วเหมือนกัน ดังนั้นถ้าสารเรามีขั้วเราก็นิยมใช้พวกเมทานอลเนี่ยแหละมาเป็นตัวทำละลายเพราะว่าแอลกอฮอล์เป็นสารมีขั้วเหมือนกัน โอเคไหมอ้าวดังนั้นจบเคมีอินทรีย์แล้วนะของเทอมนี้ไม่เรียนเคมีอินทรีย์อีกแล้วจบแล้ววันนี้เคมีอินทรีย์ ดังนั้นอย่าลืมนะลูกวันจันทร์เรามีสอบของครูอายน่าจะสอบประมาณ10 ถึง 20 ข้อ โอเคนะ10 ถึง 20 ข้อเราจะสอบกันในวันจันทร์อย่าลืมกลับไปอ่านนะลูกมีทั้งเรื่องของปฏิกิริยาและก็สมบัติ อ้าวดังนั้นวันนี้ใครเข้าใจแล้วสามารถออกไปอ่านหนังสือได้เลยลูกอ้าวดังนั้นวันนี้พอแค่นี้นะปล่อยก่อนประมาณเท่าไหร่เนี่ยประมาณเกือบชั่วโมงได้เลยนะเนี่ยปล่อยให้ไปอ่านหนังสือนะให้ไปอ่านจริงๆนะลูก ไปอ่านหนังสือแล้ววันจันทร์เจอกันโอเคลูก ดังนั้นวันนี้พอแค่นี้ลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ขอบคุณครับ
สวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีลูกสวัสดีครับปุริมพัฒน์แหมมาตอนท้ายเลยนะเข้าใจเปล่า อ้าว มันออกเลย
เข้าใจครับเข้าใจครับ
เข้าใจนะอ้าวเดี๋ยวควายรอดูคะแนน กลับไปออกไปอ่านหนังสือได้เลยลูกใครไม่เข้าใจถามได้อ้าวใครมีตรงไหนอยากถามไหม ครับโอ้ยเสียงเหมือนคุ้นๆ ไม่
ครูต้องทุบครูต้องทุบไปปื้มเลยนะครูอันเนี้ยเรื่องเนี้ย
ถ้า ไม่เพราะว่าภูดิตครูไอไม่ตอบหรอก ครูไอกดภูดิตมากภูดิตกล้าเอารูปหน้าปกเป็นพยูนได้ยังไงอ่ะ
มันไม่ได้เป็นพยูนครูโถ
ครู ไออ้วนขนาดนั้นเลยเหรอ
มันไม่ใช่ไม่ใช่ครู มันคือตัวแทนของเด็กนักเรียนครูมันคือตัวแทนเด็กนักเรียน
ควายค่ะ
พิมพ์นิพาอยากได้สไลด์ใช่ไหมลูก
ครับ
ใช่เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้ใน stream นะ
ขอบคุณครับ
โอเคคั
ขอบคุณคร บ
รับพิมพ์นิพาได้ไหมพิมพ์นิพาเดี๋ยวนี้ไม่ตอบครูไอเลยนะพิมพ์นิพา
ฟังอยู่ครับ
ฟังอยู่แล้วได้หรือเปล่า
ตอบบ้าง
ตอบบ้างโอเคอาจจะลองดูเดี๋ยวจะลองดูว่าตอบเปล่า งอนแล้วพิมพ์นิพาช่วงนี้ครูไองอนพิมพ์นิพาแล้ว
เอาครู <laughs> งอนอีกแล้วครู
น้ำตาไหลงอนทุกคนเลยห้องนี้เหมือนจะสอนไม่ได้แล้วนะเนี่ย แต่ละคน
สอนได้แต่
ทำร้ายครูไอ
ทำไมอยู่ดีๆมาดึงดราม่าอย่างนี้ล่ะ
มันเช้าเช้าบางทีมันก็ยังไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่
ทำร้ายครูไอทุกคนเลยอ่ะคิดดูดินักเรียนจะรู้สึกยังไงสอนนักเรียนวันนี้และตอนเย็นนักเรียนตั้งตัดว่าจะเก็บคะแนนหรือเก็บครูดีครูไอจะต้องรู้สึกยังไงเนี่ย
ใครเนี่ยใครแชร์อย่างนี้เนี่ย
โอ้น่ากลัว น่ากลัวมากห้องนี้สอนไม่ได้แล้วเนี่ย
ใครทำร้ายครูอาย
ใช่ไหมพิมพ์นิพา ครูไอบอกบางนะปกป้องครูไอด้วย อ้าวมีใครมีคำถามไหม ภูดิตว่าไงคำถามภูดิตคืออะไร ภูดิต พูดดิดไม่ได้นะครูอายต้องใช้คลิปพูดดิดในการส่งเขานะ
เห็นไหมเห็นไหมทุบเลย
คะแนนครูหักคะแนน
พูดดิด ฮะ หนูคงไม่ว่างหนูคงไม่ให้ครูสอนใหม่หรอกนะ
ครูตีถามว่าวันนี้เรียนเรื่องอะไรครับ
ไม่เป็นไรหรอกไม่อัดครั้งหนึ่งก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูอายไปเอาคลิปของน้องก็ได้ผู้ดิดใจร้ายมากเลยอ่ะครูอายตั้งหน้าตั้งตารอครูอายกะว่าจะใช้คลิปผู้ดิดในการส่งเขาเลยนะเนี่ย ห้องเนี้ยทำร้ายครูอายอ่ะ โอเคไม่เป็นไรลูกอ้าว คำถามเกี่ยวกับปฏิกิริยามีไหมใครจะถามอะไรไหมใครยังตัดตรงไหนไม่ได้ใครยังแตกตรงไหนไม่ออก มีเปล่า มีเปล่า เนี่ยเปล่า <laughs> ถ้าไม่มีครูอายจะไปส่งสไลด์ให้พิมพ์นิพาแล้วนะ มีใครมีคำถามถามก่อนได้
เอาเลยครูเอาเลยครูหนูส่งต่อเพื่อน
ไม่ต้องส่งต่อเพื่อเราเดี๋ยวครูอายโพสให้ในเนี่ยแหละ
อ๋อโอเคค่ะได้
ใน stream
ขอบคุณค่ะ
ครับแป๊บนึงนะครูอายโพสก่อน อ้าวมีคำถามไหมลูก ฮัลโหลการธิดาได้เปล่าการธิดา
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่
ครูไอสอนแอลคินกับแอลไคอีกรอบได้ไหมอะ
ได้แอลคินกับแอลคายสอนเรื่องอะไรปริยาการแทนที่กับเติมเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ครูไม่ต้องไปสอนไม่ต้องไปสอน
ครูอย่าไปฟังมันเลย
หมายถึงว่าปริยาการเติมเหรอลูกใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงครูอายขออัปโหลดไฟล์ให้เพื่อนแป๊บนึงนะเผื่อเพื่อนจะไปอ่านหนังสือแป๊บนึง
ได้ค่ะ
wait a minute งานครูอายหนึ่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด6 6/1กับ6/2อ้าวครูอายโพสแล้วหนูลองไปดูซิได้หรือเปล่าลองไปดูมันเปิดได้หรือเปล่าลูกไหนเปิดให้ครูอายหน่อยซิว่าเปิดได้ไหม
เปิดได้ครับ
เปิดได้นะโอเคดังนั้นใครเข้าใจแล้วกลับไปอ่านเองได้เลยลูกลองไปสรุปดูนะว่าปฏิกิริยานี้ใช้สารตั้งต้นเป็นอะไรผันกลับได้ไม่ได้สารผลิตภัณฑ์ที่สารผลิตภัณฑ์เป็นอะไรต้องแตกตัวหรือไม่แตกตัว ครูอายบอกเลยนะสอบเนี่ยครูอายไม่สามารถไปกำหนดกฎเกณฑ์พวกเราได้ว่าเฮ้ยห้ามเปิดดูนะเพราะครูอายคงไม่เห็น แต่ว่าถ้าใครเปิดดูเนี่ยครูอายบอกได้เลยว่าไม่ทันแน่นอน โอเคไหมดังนั้นให้ไปอ่านให้เข้าใจเลยอ้าวมา ป้าตะกี้ใครนะการธิดาเอาอะไรนะลูกปฏิกิริยาการแทนที่ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมแอลเคนแอลคีนแอลไคน์อันนี้ใช่ไหมลูกใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ใช่อ้าวดังนั้นจำไว้นะลูกอ้าวงั้นครูอาจจะสอนปฏิกิริยาที่2ใหม่คือเป็นเรื่องของปฏิกิริยาการฟอกจางสีใช่ไหมอ้าวงั้นการธิดาใจเย็นๆฟังไปพร้อมกับไอนะชื่อบอกว่าเป็นปฏิกิริยาการฟอกจางสีแสดงว่าหมายถึงจากดั้งเดิมเนี่ยมีสีอยู่ให้กลายเป็นไม่มีสีถูกต้องไหมอันนี้คือลักษณะเด่นของปฏิกิริยานี้เลย โดยปฏิกิริยานี้จะมี reagent อยู่2ตัวหลักๆก็คือสารละลายโบรมีนที่เป็นสีน้ำตาลแดงกับสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตโอเคไหมที่เป็นสีม่วงชมพูอันนี้นะเราใช้อยู่2 reagent นี้หลักๆโดยปฏิกิริยานี้สามารถช่วยเราจัดกรุ๊ปคร่าวๆแบ่งแยกได้ว่าเป็นสารไฮโดรคาร์บอนประเภทไหน ฟอกจางสีเนี่ยเกิดเฉพาะไฮโดรคาร์บอนนะลูก ดังนั้นมาดูกันไฮโดรคาร์บอนมีกี่แบบมี4อันใช่ไหมมีแอลเคนมีแอลคีนมีแอลไคน์และก็มีอะโรเมติกโดยฟอกจางสีเนี่ยสามารถแบ่งแยกแอลเคนได้ แอลคีนแอลไคน์เนี่ยอยู่กลุ่มเดียวกันแต่ไม่สามารถแบ่งแอลคีนกับแอลไคน์ออกจากกันได้แต่สามารถแบ่งแยกออกจากแอลเคนได้นะแล้วก็แบ่งแยกอะโรเมติกออกมาได้ อ้าวดังนั้นดูลูกดูปฏิกิริยาแรกปฏิกิริยาที่1คือปฏิกิริยาการแทนที่ ปฏิกิริยาการแทนที่จำไว้เลยว่าเกิดได้เฉพาะแอลเคนเท่านั้น อะไรที่เกิดแทนที่แสดงว่าสารตั้งต้นเขาเป็นแอลเคน อ้าวแล้วจะรู้ได้ไงล่ะว่าเกิดแอลเคนเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะต้องหลุดกรดออกมาดังนั้นจำไว้นะลูกปฏิกิริยาการแทนที่จะต้องเกิดในเฉพาะที่ที่มีแสงสว่างเท่านั้นในที่มืดเกิดได้ไหมการธิดาได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เพราะอะไรเพราะปฏิกิริยาการแทนที่นั้นต้องให้แสงช่วยสลายพันธะของโบรมีนเอามาดูนะในขั้นตอนการเกิดปฏิกิริยาการแทนที่หนึ่งคืออะไรลูกเรามีแอลเคนอยู่ในมือใช่ไหมเราหยดสารละลายโบรมีนลงไปดังนั้นเมื่อหยดสารละลายโบรมีนเป็นไงลูกไปทำในที่ที่มีแสงสว่างแสงสว่างตัวนี้จะสลายพันธะของ แอลเคนใช่ไหมอ้าวโบรมีนดั้งเดิมมันเป็นโมเลกุลแบบนี้ถูกต้องไหมลูกแบบนี้ ปุ๊บ สมมุตินะอันนี้เป็นโบรมีน2อันใช่ไหมเป็นโบรมีนดังนั้นเจอแสงปั๊บมันก็จะสลายตัวไม่อยู่ด้วยกันและกลายเป็นอะตอมของโบรมีนแทนเห็นไหมลูกโดยอะตอมโบรมีนตัวแรกเนี่ยแหละจะเข้าไปแทนที่ ไฮโดรเจนตำแหน่งไหนก็ได้ในแอลเคนในเมื่อเข้าไปแทนที่เอาโบรมีนเข้าไปแทนที่แล้วไฮโดรเจนตัวนี้ยังอยู่ได้อยู่ไหม อยู่ได้อยู่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ไฮโดรเจนตัวนี้ก็จะต้องหลุดออกมาโดยหลุดออกมาไปรวมกับโบรมีนอีกตัวหนึ่งก็ได้ HBr ใช่ไหม ส่วนโบรมีนตัวนี้ก็จะเข้าไปแทนที่ไฮโดรเจนตัวนี้เป็น Br ตรงนี้เข้ามาดังนั้นครูไอก็เขียนใหม่ให้ดูเกิดเป็นสารผลิตภัณฑ์ดังที่ครูไอแสดงเลยเห็นไหมมีโบรมีนเข้าไปแทนที่ส่วนไฮโดรเจนดั้งเดิมตรงนี้ไฮโดรเจนดั้งเดิมตัวนี้ก็ไปรวมกับโบรมีนอีกหนึ่งตัวที่เราสลายออกมาเห็นไหมลูกดังนั้นถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเป็นไงจากสีน้ำตาลแดงก็จะถูกฟอกเป็นไม่มีสี โอเคนะได้ไหมลูกได้ไหมการธิดาได้ไหม
ได้ค่ะได้
ได้แล้วนะอ้าวต่อไปเป็นเรื่องของปฏิกิริยาการเติมลูกปฏิกิริยาการเติมเนี่ยง่ายมากถ้าใช้โบรมีนคือหมายความว่ายังไง ก็คือเอาโบรมีนของเราเนี่ยแหละปฏิกิริยาการเติมต้องจำไว้ดีๆนะสารตัวนั้นจะต้องมีพันธะคู่หรือพันธะสามถึงจะเกิดได้ก็คือสารกลุ่มประเภทแอลคีนกับสารกลุ่มประเภทแอลไคน์ ดังนั้นต้องมีคู่หรือสามเกิดได้แอลเคนเกิดได้ไหมการธิดาอันนี้เกิดได้ปะแอลเคน
ได้ได้ค่ะ
ไม่ได้ ดังนั้นอ้าวอันนี้จำไว้ว่าไม่จำเป็นต้องอยู่ในที่สว่างอยู่ในที่มืดก็เกิดได้ดังนั้นโบรมีนตัวนี้ลูกเกิดการแตกตัวเป็นไงลูกเข้าไปเติมตรงตำแหน่งของพันธะคู่ใช่ไหมพันธะคู่มีสองปลายใช่ไหมลูกตัวหนึ่งเติมปลายซ้ายอีกตัวหนึ่งเติมปลายขวาดังนั้นเอาโบรมีนเข้าไปเติมแล้วพันธะคู่ตรงนี้ยังคงเป็นพันธะคู่อยู่ได้ไหม ไอลองเติมให้ดูนะ
ไม่ได้
ถ้ายังงงอันนี้นะปึ๊บอันนี้เป็น BR1 บวกกับ BR2 นะควายแตกมาแล้วโอเคนะเอา BR ตัวนี้เข้าไปเติมตรงนี้ปึ๊บได้เป็น BR1 BR ตัวนี้ไปเติมตรงนี้เป็น BR2 ปึ๊บเติมตรงนี้หนูลองดูสิว่าตรงคาร์บอนหนูลองเช็คคาร์บอนตรงนี้แขนเกินหรือเปล่า แขนเกินป่ะ
เกินค่ะ
ถ้าไม่ลดพันเกินดังนั้นพันธะคู่ของหนูก็จะต้องเปลี่ยนเป็นพันธะเดี่ยว แค่นี้เองเติมแค่นี้จบแล้วก็คือเอาเข้าไปเติมแล้วก็ลดพันธะ จบเลยแค่นี้ได้ป่ะ แต่ไฮโดรเจนทุกตัวอยู่เหมือนเดิมเราไม่ได้หลุดไฮโดรเจนตัวไหนไปนะลูกเราเอาไปเติมมันไม่ใช่การแทนที่แทนที่คือเราเอาโบรมีนเข้าไปแทนที่ไฮโดรเจนดังนั้นไฮโดรเจนอยู่ไม่ได้แล้วต้องหลุดออกมา
ได้ค่ะโอเคแล้ว
แต่อันนี้คือเราเอาเข้าไปเติมดังนั้นเราไม่หลุดตัวไหนออกมานะลูกโอเคไหมเราเอาเข้าไปเติมแต่พันธะต้องลดลงจากพันธะคู่ต้องเหลือพันธะเดี่ยวจากพันธะสามต้องเหลือพันธะคู่แล้วก็พันธะคู่เหลือเป็นพันธะเดี่ยว โอเคนะอ้าวแล้วต่อไปเป็นแอลไคน์ลูกแอลไคน์ก็เหมือนเดิม เราจะเขียน step เดียวก็ได้หรือจะเขียน2 step ก็ได้ถ้าเขียน2 step อ้าวก็ค่อยๆเติมไปอ้าวอันนี้เข้าไปเติมลูกปุ๊บก็กลายเป็น Br กับ Br ใช่ไหมเราเติมตรงตำแหน่งที่มีพันธะ อ้าวเติมแล้วเป็นไงพันธะ3อยู่ได้ไหม อยู่ได้ปะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ต้องเหลือเป็นพันธะคู่
พันธะคู่
อ้าวตรงตำแหน่งพันธะคู่ก็ถูกเติมเข้าไปอีกเติม Br กับ Br ลงไปอ้าวดังนั้นกลายเป็น Br 4อะตอมแล้วนะเห็นไหมลูกเห็นไหมเป็น Br 4อะตอมลงในนี้จากพันธะคู่ก็ต้องเหลือเป็นพันธะเดี่ยว แค่นี้เองได้ไหม ปฏิกิริยาการแทนที่กับการเติมของโบรมีนได้ไหมลูก
ได้แล้วค่ะ
ได้นะส่วนอะโรแมติกให้จำไว้เลยว่าไม่สามารถเกิดปฏิกิริยาการเติมได้เนื่องจากเป็นไงลูกมีพันธะคู่ในวงเบนซีนทำให้หนูไม่สามารถเติมลงไปได้เพราะมันเกิดการ resonance ตลอด resonance เนี่ยจะทำให้โครงสร้างเสถียรโครงสร้างเสถียรก็ไม่ชอบทำปฏิกิริยากับใคร จำไว้เหมือนแก๊สหมู่8นะลูกหมู่8มันก็ครบ octet ของมันอยู่แล้วใช่ไหมดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นแก๊สเฉื่อยแก๊สที่ไม่ค่อยชอบทำปฏิกิริยากับใครอันนั้นอะโรเมติกก็แนวเดียวกันเลย ดังนั้นเห็นไหมลูกหนูจะเห็นว่าสารแต่ละกลุ่มเนี่ยสามารถทำปฏิกิริยาได้กันคนละแบบถ้าเป็นแอลเคนหยดโบรมีนลงไปในที่มืดทำไม่ได้แต่ในที่สว่างทำได้แล้วเกิดเฉพาะปฏิกิริยาการแบบแทนที่เท่านั้น ส่วนแอลคีนแอลไคน์ทั้งที่มืดก็ได้สว่างก็ได้ แต่ต้องเกิดปฏิกิริยาการเติม ส่วนถ้าไม่เกิดเลยทั้งสองอย่างเนี่ยก็แสดงว่าเป็นกลุ่มของอะโรแมติก โอเคไหมได้ไหม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
โอเคค่ะได้ค่ะ
อ้าวแบบที่สองคือเปอร์แมงกาเนตเปอร์แมงกาเนตก็คือด่างทับทิมของเราใช่ไหมลูกโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต ง่ายที่สุดคือต้องจำได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ของหนูมี MnO2 อยู่นะเพราะมันเกิดตะกอนแล้วก็มี KOH อยู่โดย MnO2 เนี่ยจะต้องแตกตัวให้ OH 2หมู่เอา OH 2หมู่นั่นเข้าไปเติมตรงบริเวณพันธะคู่เติมซ้ายเติมขวาหมู่ OH ติดกันเราก็เรียกว่าไกลคอลลูก โอเคนะดังนั้นปฏิกิริยาทุกอย่างของการฟอกจางสีเนี่ยครูอายสรุปมาเป็นตารางตามนี้แล้วนะอันไหนเกิดที่มืดได้อันไหนฟอกจางสีโบรมีนอันไหนไม่ฟอกจางสีโบรมีน อันไหนฟอกเปอร์แมงกาเนตอันไหนไม่ฟอกอ้าวอันนี้เป็นตารางสรุป โอเคนะการธิดา
โอเคค่ะครูขอบคุณค่ะ
จ้า ว่าไงครูอายรู้ว่าพวกเราไม่ได้มีคำถามแค่นี้หรอกว่ามา มีใครจิราพรได้ไหมลูกเรียนได้ไหมจิราพร
ได้ค่ะ
ได้นะเสียงสั่นๆนะโอเค <laughs> มีใครอีกไหมลูกมีใครมีคำถามไหมถ้าไม่มีควรจะปล่อยไปอ่านหนังสือแล้วนะเดี๋ยวจะหาว่าเบียดเบียนเวลาอ่านหนังสือของใคร มีไหมลูกภูดิต ภูดิตอยู่ไหมภูดิตไปแล้วเหรอ ภูดิตได้มั้งเปล่าภูดิต วันนี้ไม่เห็นภูดิตตอบครูอายเลยเนี่ย ได้นะอ้าวมีใครไม่ได้มีใครไม่ได้อีกเปล่า อ้าวจะได้สอนถ้าไม่มีก็จะปล่อยแล้ว เดี๋ยวไม่มีเวลาไปอ่านหนังสือสอบครูอายห้ามตกนะอันนี้ไม่มีซ่อมนะลูก เพราะว่าเป็นคะแนนปลายภาคไม่มีซ่อมนะ ดังนั้นไปเลย ทำให้ผ่าน ลืมเตือนนะว่าไม่มีซ่อมเตือนเพื่อนด้วยนะว่าไม่มีซ่อมเป็นคะแนนปลายภาคนะ โอเคสอบ10 ถึง 20 ข้อประมาณนี้ถ้าพยาออกช้อยได้ก็จะพยายามออกให้ มีใครมีคำถามอื่นไหมก็ดูไม่มีนะแต่ก็ไม่ยอมออกกัน มีไหมลูก ฮัลโหล โชติกาเป็นไงลูกได้ไหมโชติกา ภัทรนันท์ได้ไหมลูกภัทรนันท์
ได้ค่ะหนูอ่านทวนอยู่ค่ะ
หนูอ่านทวนอยู่โอเคนะอ้าวดังนั้นถ้าไม่มีคำถามครูอายไปแล้วนะลูกอ้าวดังนั้นวันนี้พอแค่นี้ลูกกลับไปอ่านหนังสือกันอ้าวดังนั้นวันนี้พอแค่นี้สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีลูกงอนภูดิตบาย